Edars นะครับมันต้องเจอกับ Omen นะครับเรียบร้อยครับล็อกไปเลยครับฟาดครับฟาดฟาดครับฟาดฟาดครับฟาดครับฟาดเอาดิ skill สองดึงมาตายเรียบร้อยครับบอกเลยว่าสู้ได้นะครับ Omen น่ะ ต่อครับต่อต่อต่อมาแล้วมาแล้วลงมาดิเดินแบบนี้ครับดึง ulti สวนไปครับเอาเลยครับฟาดครับฟาดฟาด เกือบโดนลัดนะครับทุกคนเกือบไปละ อันนี้อันนี้ มีตัวมามีตัวมาแบบนี้ครับ ulti ไปเลย ตายโดเรียตายครับตายโดเรียตายตายครับแย่งเงินคิวครับแย่งเงินคิวขอครับ เดินมาแบบนี้นะครับโดนแน่ครับไหลไปละไปครับดึงมา ulti สวนไปครับฟาดครับฟาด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 ล่วงเรียบเลยครับบอกเลยว่าสู้ได้นะครับ Omen นะ ต่อครับต่อต่อต่อมาแล้วมาแล้ว อ้าวร่างปีศาจพอดีเลยครับอยากดวลพอดีครับไปไหนต้องตามครับอยากดวลพอดีฮะสู้ได้ครับ ulti ล็อกเลยครับนี่ครับฟาดฟาดครับมามามาครับเอาโดนตันอีกโดนตันผมโดนตันดึงมาเออสวย ผมเลือกสู้ได้นะ ฟาร์มมาฟาร์ม มาแล้วมาแล้วนี่ไงเจออีกแล้วเจออีกแล้วครับฟาดโอ้โหล่วงเลยฮะ เอา buff แดงต่อเลยครับทุกคนเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บแป๊บอ่าไม่หนีเหรอ ไม่ได้รอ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 แป๊บนึงไปครับฟาดฟาดดึงมาเรียบร้อยครับ ยาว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  ไหลยาวนะครับไหลยาว เอาดิ เอาดิเพื่อนดึงมาได้ครับเพื่อนเออสวย ฟาดครับฟาดฟาดฟาด skill สองตายครับไม่ได้ kill ulti อีกสิบวินะครับ นี่รอเลยรอ เราตีป้อมก่อนเลย ตีป้อมก่อนป้อมให้แตกนะครับ โอเคครับป้อมแตก ดึงมา ulti เลยครับฮิวนั่งเหรอฮิวนั่งเหรอมาดิ ฟาดดึงมาตาย เฮ้ยเดือดฟันชึบ เพื่อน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 มานี่มาไหมมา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 เดี๋ยวเปิดให้ครับ ไปฟาดครับเอาดีมาเลย มีก่อเกิดครับ ดึงมา skill สองครับปึ๊บปึ๊บฟาดครับฟาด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  skill สองต่อฟาดครับดึงมาดึง stun ครับ skill สองปึ๊บปึ๊บอืมนิดโอ้ผมลืมเปลี่ยน อ่าก่อเกิดนะครับเป็นเคียวมาครับเดี๋ยวเปิดให้ไงเดี๋ยวเปิดให้ครับล็อกเลย ulti มันอยู่ตรงหลังนี่นะครับเรา skill สองตรงหลังเราก็ล้อมหลังเลยครับนี่มาละตายครับมีตัวมาครับดึงคู่เข้ามาครับฟาดฟาดล่วงครับ เพื่อนต่อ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 เดี๋ยวดึงครับดึงดึงออกมาครับฟาดฟาดครับ skill สองฟาดครับปึ๊บปึ๊บถอยมาก่อนนะครับ เนี่ยตายไหมตายไหมสวยครับ เออไล่กันไป เอาดิเพื่อนเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ครับเดี๋ยวเปิดให้มา เดี๋ยวเปิดครับไปครับพุ่ง ulti ล็อกเลยครับจังหวะนี้ดึงสามครับโหสวยเลยครับจังหวะนี้ครับเอาเลยเพื่อนเอาเลยตายครับตายดึงมาครับโอ้ดึงคู่อีกสวยเพื่อนเออล่วงครับแค่ที่ล่วงละ สวย ถอยมาครับเออ บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับ ชึบชึบน่าจะแตกแล้วนะครับ เอาดิเอาดิดูครับดูมันด่า <laughs> คือมันปากดีมากทุกคนดู ทีมล้อเลียนตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะเยอะเลยครับแชทยาวนะเอาคืนสะใจมากฮะ